นั่นน่ะสูนี่ ลงเร็ว โคถึง โอเค
อะไร
สวัสดีค่ะ
มาพบกับช่อง
จ๋าจิ๊บจอมป่วนวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป challenge ซึ่ง challenge กฎกติกามีดังนี้ เอาอะไรมา
นี่คือที่เขียนหรือว่าปากกาเมจิกนั่นเองค่ะ
เอ้ยจิ๊บคิดว่าเดี๋ยวเรานะคะจะไปเอาของอะไรมา
อุปกรณ์การเขียน
นี่ไงล่ะพี่จ๋าเห็นไหม นี่
มันคือขวดโหลที่เอาไว้ใส่น้ำกิน
ใส่น้ำกินไม่ใช่น้อยไม่
แล้วขอไปกดน้ำก่อนนะ
เฮ้ย นี่มันใส่อันนี้ลงไปค่ะนั่นก็คือฉลากนั่นเองซึ่งกฎกติกาก็คือเดี๋ยวเรานะคะ เราจะมามัดกระเป๋ายิงฉุบกันนั่นเอง
ยิงฉุบนะคะ อย่างนี้บางคนก็ใช้อย่างนี้หรือบางคนก็ใช้อย่างนี้หรือบางคนก็ทำอย่างนี้
ใช่ค่ะซึ่งถ้าเกิดใคร สมมติว่ามาแบบนี้ยิงชุบ จิ๊บตกน้ำแสดงว่าจิ๊บแพ้
แต่ว่า มีกติกานะคะเราใช้ได้แค่4อย่างนั่นเองนั่นก็คือน้ำจะเป็นแบบนี้ ส่วนใกล้ๆจะเป็นอย่างนี้ หิน
ใช่
นก แค่นี้4อย่างค่ะ
ใช่ค่ะงั้นถ้าเกิดพี่จ๋าออกกรรไกรแล้วจิ๊บออกหินกรรไกรชนะหินไม่ได้หรอกค่ะ เราจะให้ ผู้ที่โชคร้ายสุด นั่นก็คือพี่จ๋านั่นเองโอเคนะคะซึ่งพี่จ๋าจะต้องจิ๊บจะเอาขวดโหลนี้ให้พี่จ๋าและพี่จ๋าก็ต้องจับฉลาก ถ้าพี่จ๋าได้มิสซิริสุดสวยพี่จ๋าก็จะต้องวาดรูปนั่นเองวาดรูปมิสซิริส่วนจิ๊บ
ด้วยจะมี
จะเป็นกรรมการนะคะถ้าพี่จ๋าวาดรูปมิสซิริสวยเหมือนจริงอ่ะจิ๊บก็จะให้แต้มกับพี่จ๋าไป1แต้มแต่ ถ้าเกิดพี่จ๋า วาดรูปไม่เหมือนเรามีบทลงโทษนั่นก็คือ กระโดดตบ10 ครั้ง
หรือทำตาหรือว่า ก็คือผู้ที่มากับผู้ที่ยิงฉุบชนะแล้วนะคะก็จะต้องเป็นคนที่บทลงโทษนั่นเองถ้าเกิดคนที่แพ้เนี่ยวาดไม่เหมือนหรือไม่สวยนะคะ
ใช่ ตายเลยเป็นลม
อ่ะเป็นลมแล้วเหรอเฮ้ยตื่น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 สิตื่น
เอ้ยง่วงง่วง
ตื่นสิ
เอ้ย
โอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ มา
มา
ยิง
ยิง ฉุบ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยต้องจับ
ขอให้ได้อะไรเนี่ย
อะไร
อากาศใครอากาศ ใครใครใคร
เนสโกะนี่
นึกว่าจะได้เอ็มมุหรืออากาศสิ
โอ้ยดีใจอ่ะได้เนสโกะโอเคเดี๋ยวมาวาดกัน เสร็จแล้วค่ะเนสโกะจังของเรานั่นเอง มา นี่ สวยมาก
ไหนขอดูหน่อย
โอ้โหสวยมากอ่ะ เหมือนจริงอ่ะ เหมือนไหม
เดี๋ยว
อะไร
โอเคโอเคโอเค
ใช่เลย ทำไมเหมือนโดนตายเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะใช้ปากกาเมจิกแดงเพื่อวงกลมจุดที่จิ๊บจิ๊บลืมวาด
โอ้
ไม่วาดปู ไม่วาดตัวนี้ควรจะเป็นอย่างนี้แทนแล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ลืมวาดอย่างนี้
โอ้ผิดเต็มเต็ม ผิดตรงโบ แล้วก็ตรง
ก็ลืมวาดโบ
โอเคแล้วพี่จ๋าจะให้จิ๊บชนะ
โอ้
พี่แพ้หรือชนะ
นึกออกแล้ว ให้พี่ทำอย่างนี้ อันตัวนี้คือหลังใช่ไหมคะ อย่างนี้เลย เดี๋ยวหันหลัง
เฮ้ยบทลงโทษพี่จิ๊บแพ้หรือชนะ
เฮ้ก็ดูเต็มเต็มเลย ดูไม่รู้เลย1 2 3ไป เอาพอแล้วพอละ
โอเค โอเคพอแล้วค่ะ
ต่อไป
อ่ะมาจริงเอาตามพี่มั่งตามพี่
เอาไว้ เราวาดตรงแล้ว เดี๋ยวเพื่อเป็นการรีไซเคิลกระดาษ A4 นะคะเรา จะวาดตรงนี้ต่อเลย
ตรงนี้ ตรงนี้นะ โอ้ ทำหล่นเองเนอะ ตกหัวไม่ว่ากันนะ
มันเป็นคำหลัง
ได้อะไร
เดี๋ยวนะขอดูให้เต็มตาอากาศ
ไม่ใส่ร้ายเขาไม่ใส่ร้ายเขาตัวเองได้อ่านกระสาดเลยเฮ้ยนี่ อากาศ อากาศนี่ โอ้โดนแลบลิ้นเลยอ่ะ
อ่านไม่ออก
โอ้จะบอกให้นะว่า
ไม่หลักภาษาอังกฤษยังไงก็จะเขียนมั่วไว้
ได้เลยอากาศ
ไม่ได้
วาดอากาศและวาดนาว
ได้เดี๋ยวขอใช้นี้ด้วยกันนะคะ ขอเป็นปากกาดำ อันนี้สองพวกเราเนี่ยทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะต่อไปรอบนี้เราจะเพิ่มเลเวล2ในการจับเวลาด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้หลังจากที่วาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะจับเวลากันเลเวลที่วาดนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
นี่ค่ะ นี่อากาศพี่จ๋าสวยไหม เอา มาเริ่มได้
ปากกาแดงใหญ่อยู่นี่
เอาวะ
เขาใส่อะไรกันแน่บอกความจริงมาหน่อย
เขาไม่ใส่อะไรเลยแก้ผ้าอยู่
บัว จริงเหรอ
จิ๊บดูเขามาหลายวันเขาแก้ผ้าเลยนี่ค่ะจุด อ่อน
บอกได้เลยนะคะพี่ไม่ค่อยดูภาษาเท่าไหร่
ใช่ส่วนจิ๊บดูเอ็นมูส่วนจิ๊บดูเอ็นมูกับอากาศมากโอเคต่อตามที่อยากได้มูซันชอบมูซันอ่ะเอ้ย
หมายความว่าพี่ไม่ค่อยได้ดูภาคสอง ใคร เทนเกน
เทนเกนจะไม่ได้เลย
เอาใบให้คนที่ทำอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
แล้วก็ด้านข้างก็จะมีด้านหนึ่งจะเป็นปกติส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นอันนั้น
โอเค โอเค
เอาวาดตรงนี้เลย
เทนเกน
คราวนี้เราทำการจับเวลาเริ่มได้ ให้แค่นาทีเดียว
ฮะ เทนเกนนั่นเองนี่สวยไหมย่าเอ้ยดูหน้าเทนเกนดูหน้าเทนเกนอุ้ยสวย
จิ๊บจิ๊บโใช้เวลาไป1 นาทีเต็มเลยนะ
โอ้ โอ้เทนเกนเหมือนเลย ผิดตรงนี้
ตรงหัวต้องมีเจ้านี่ที่เป็นลูกเพชร แล้วต้องมีผมตรงนี้อีก แล้วก็ต้องมีอาวุธที่อยู่บนข้างหลังเขาอีกต้องมีอาวุธที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็เสื้อเขาไม่ใช่แบบนี้
ผิดเต็มติ่ง โดนทำโทษอะไร
จิ๊บจะต้องบอกว่า จิ๊บจะต้องพูด
โอเค
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ให้เหลือ2รอบ
โอ้โห แถมเลยอ่ะโอเคต่อไปพี่จับฉลาก
อ้าวต่อไปตามพี่ เอานาฬิกาจับเวลา100มาถึงเลข12แล้วเริ่มจับเวลา
ได้
แต่พึ่งนะแต่ให้ตอนเริ่มก่อน ขอให้ได้ไกล ไป
ท่านคาระยะ เฮ้ยพี่ได้คาระยะอ้าว one two three four
อุ้ยยังไม่ถึง100ถึงเลข12เดี๋ยวเรา
five six seven eight nine 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เดี๋ยวนะ ว่าแล้วข้างคาเลยอะ
แต่ว่าต้องให้ถึงเลข12ไหม one หมดเวลา โอเคให้แก้ว
ไอ้ตรงแถวๆหน้าผากเป็นสีม่วงอ่ะ แต่พี่ไม่สามารถระบายสีได้เพราะสีมันขาว
นี่ อาจารย์ค่ะ เอ๊ะเหมือนไหมนะ โอ้ขอเฉลยค่ะ
เอาความจริง
เหมือนค่ะ เย้
รอดได้1 2 3ไปจับเลยนะคะ ได้ใครได้ใครได้ใคร
ชิโนบุ เอ้ยเป็นตัวเองเลยอ่ะเอ้ยรู้สึกเป็นพวกชิโนบุ
อ้าวเดี๋ยวเราจะเริ่มว่า
ชิ โนบุ
เอาเตรียมกระดาษให้พร้อมนะคุณโจ
ชิโนบุเป็นคนไทย โอเคว่า
1 2 3ไป ว้าวใช้เวลาไปแค่30วิเท่านั้น
เสร็จแล้ว
ใช้เวลาไปเพียง12วิ อ๋อไม่ใช่12สิเต็มเต็มเลย1นาทีเป๊ะ เดี๋ยวนะ
ก็ผีเสื้อไง นะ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 
เหมือน
เย้ โอ้ว้าว โอเคตามพี่จับฉลากมา
คราวนี้เราจะมาทำ2ตาสุดท้ายนะคะก่อนที่จะลากันไปในวันนี้
และภาค2นั่นเอง
เดี๋ยวเราจะ โอเคตามพี่จับฉลากบ้างนะ
จับกับอีกด้วย โอเค โอ้ขอมา
จิ๊บจับก่อนแล้วก็ต้องให้พี่ด้วย
ไหวค่ะ
โอเคจิ๊บได้ก่อนนะ จิ๊บจะเก็บอันนี้ไว้เลยนะ
มูซันแน่
ใช้มือแบบนี้
อิโนสุเกะ หมูป่า
โอเค100ชิ้นเลข12นะจิ๊บเดี๋ยวพี่จะเตรียมตัวว่า
ไม่ได้ 5 6 7 8 9
แต่หัวใช่ไหม
10 1 2 3 ไป 7
เสร็จ
โอเค เกือบเลยนะ ที่ของ โอเค มาให้เพื่อนเฉลยตัวเอง นี่หมูป่าพี่จ๋าสวยมากอ่ะนี่โอเคนะ
หมูป่าอยู่ตรงนี้นะคะ
พี่ขอคิดว่า ไม่มี ไม่ทำโทษ
เย้ คราวนี้เรามาดูสองตาสุดท้ายจิ๊บ เอาตาจิ๊บก่อนแล้วเราก็จะไปเจอกับหนึ่งตาสุดท้าย
โอ้ อยากได้หมูซันอ่ะ
ไม่อยู่ในกล้องแหละ
มูอิจิโร่นั่นเอง อิจิโร่เป็นเด็กน่ารัก
เอาให้เวลานึกมันก่อน
ผมก็นึก
1 2 3 1 2 3 1 2 3เดี๋ยวพี่จะชี้10แล้วก็จะจบที่10ไป
เสร็จแล้ว
โอ้ ใช้เวลาไปเพียง แป๊บนึงนะ
ขออีกตาหนึ่งได้ไหมขออีกตาหนึ่งได้ไหม
ก็ได้เดี๋ยวจะให้หนึ่งตาสุดท้ายอยู่แล้วนี่
ได้ขอคนสุดท้ายโอเค
30
แล้วต่อไปภาคสอง
40 50ใช้เวลาไปแค่45 นาทีเอง
โอเคดูชิอีกจุด นี่น่ารักมาก ลมลมลมโอ้ จิ๊บรู้นะว่าเขาเป็นผู้ชาย
ก็ได้
เย้ ไม่มีอะไรผิดพลาด
คราวนี้หนึ่งตาสุดท้ายของพวกเรา ก่อนที่จะลากันไป มานั่งที่เดิมมะจิกโจ
จะเห็นแล้ว จะมีหนีไปแล้ว
มันแบบ เลื่อนอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ยเพราะที่ขยับกล้องตลอดเวลา
โอเค one two three ไป โอเค หมุน
สามไปมาหลังจากที่จะเริ่มฉลาก
ฉลากตก
ไหนๆก็ไหนๆเอาอันนี้ไปก็แล้วกัน มิสซูริ
มิสซูริสุดสวยมา
มิสซูริสุดน่ารักไม่ชอบ ใช้ตรงนี้ก็แล้วกัน ดูนาฬิกาให้ด้วย ชี้เลขถ้าเกิดมันชี้เลข10อ่ะจิ๊บก็ต้องหยุดอีกครั้งหนึ่งเมื่อมันหมุนครบเลข10เมื่อมันหมุนมาถึงเลข2อีกหนึ่งครั้ง
คิดว่าถ้าชี้เลข6เริ่มดีกว่า
โอเค
แต่ว่าตัวนี้จิ๊บแบบว่าหมุนแต่ว่าเริ่มได้ หมดเวลา เสร็จเป๊ะเลยค่ะ เห็นคุณ อีกนี่ นั่นเอง มิสซิรีสุดสวยนี่คนนี้นะคะ เซยาคู โอเคได้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่าน
มาพี่จับให้เลย มาพี่จับให้เลย ก็ไม่ผิดกฎด้วยนะคะเพราะจริงๆเป็นความยินยอม ได้ใครอ่ะ
มูซัน
ว่าแล
กี่วันปี
้ว ดีใจด้วย จ่อ
อยากจะวาดมูซันกระดาษใหม่เลยตัวใหญ่เลย มูซันเอาร่างผู้หญิงร่างผู้ชายเอามาเลย เขาเลยไม่จับเวลาได้ไหมอ่ะถ้าเกิดว่ามูซัน
ไม่ มันผิดกฎ
โอเคได้
เนอะวาดเป็นผู้ชายก็แล้วกันหรือผู้หญิงก็ได้
เอาผู้หญิงก่อน
1 2 3ไป ว้าวว้าวว้าว10 20 30 40ใช้เวลาไปเพียง45 นาที
นี่มูซัน
ตึง จี
โอเคนะ สำหรับวันนี้ค่ะก็ขอ
เฮ้ย
ไม่สวย
ว้าว
ต้องขาดแน่ต้องขาดแน่เลย
สีมือก็แล้วแต่
โยคิด เป็นลมเลย มา แต่วันนี้ขอลากันไปก่อน
ผ่านนะคะของจิ๊บจิ๊บ วันนี้เราก็ขอจบ challenge กันนั่นเอง
ใช่ค่ะมาตอนนี้ EP 2นั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเราจะมี EP 2 เป็นการทำ challenge กับดาบพิฆาตอสูรแต่เป็นแบบอื่นนะคะ
ได้ค่ะโอเคสวัสดีค่ะลากันไปก่อน
งั้น บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจ๋าจิ๊บจอมป่วนด้วยนะคะ
เฮ้ยจำได้แล้วอสูร